สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวดิให้มันไฟขึ้นเหรอ
วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Press the Girl The World Need Me มาพบกับการรีวิวของคริสต์มาสค่ะ ที่ Press the Girl ได้มา วันนี้เรามาดูกันเลย ไป Press the Girl เนี่ยจับได้เป็นกล่อง Tupperware ไม่ใช่กล่อง Tupperware อะไรนะ ที่ใส่กล่อง Tupperware เป็นสีชมพูลายดอกไม้น่ารักนะคะแบบนี้ แล้วก็มีดอกไม้ มีใบไม้ มีนก โอ้ยหลายอย่างนะคะ เป็นสีชมพู ข้างในก็เป็นที่เก็บเย็นความเย็นนะคะ ใส่ไอติมได้ถ้าไม่ใส่ Tupperware อันนี้เป็น Tupperware ค่ะ เปิดอย่างนี้นะมันจะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้เป็นหัวจุก <laughs> ไม่ได้จับฉลากได้ เรามาดูแก้วกันเลยเรามาดูแก้วกันนะอันหนึ่งเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนโทษนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไร นี่แกะเบาๆ <laughs> คนคนทำเสียงดัง นี่คือแก้วนะคะ พลาสติก มันก็จะมีแบบคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรดี
เอาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เอาที่อยู่ส่งมาเนี่ย
โอเค นั้นอันนี้นะคะ เดี๋ยว Press the Girl เนี่ย จะให้ทุกคนร่วมอีเวนต์แจกวันคริสต์มาสนะคะ
อืม
แล้วให้ทุกคน
สอง
ของชิ้นแรกปิ้ง เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักจาก Disney World นะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้อะแต่มันเหมือนกระรอกมากเลย มีผมด้วย มีผมขาวด้วย นี่มีจมูกแดงนะคะ ถ้าใครอยากได้เนี่ย คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ห้าท่านแรกนะคะ แล้วก็มีอะไรดีกระติกน้ำ Handy Drink Bottle นะคะ นี่ สีส้ม แล้วเดี๋ยวอีกสามอันเราจะให้โดนทีหลังนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำก่อน หรือไม่ก็ไปซื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้เราก็มาถึงที่ปั๊มน้ำมันนะครับปตทแห่งหนึ่ง เพราะว่าเราง่วงนอนมากก็ไปซื้อกาแฟกัน
We lost ourselves inside a war, screaming from a hotel floor. But all this time I saw your face, singing from a brand new place. We're breaking, we're breaking, we're breaking free. And all that we have ever known
มาความไหมคะ
was
ใกล้แล้วนะคะ สิ้นเดือน อ่า
อยู่นิ่งๆ
โอกาสคือจุดเริ่มต้นของคนสำเร็จอ๋อความสำเร็จ มีโอกาสก็รีบทำนะคะ สิ้นเดือนละอีกไม่กี่วัน สู้ๆ เกี่ยวอะไรกับกอล์ฟคนเล่นกอล์ฟรู้เรื่องไหม พูดถึงอะไร
ความกดดันไงทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จให้ผ่อนคลาย
เล่นกอล์ฟได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์
ประโยชน์อะไรบ้าง
ช่วยให้เรา มีสมาธิ แล้วมีวิธีคิด ในการจะประสบความสำเร็จ
อืม
กอล์ฟมีสิบแปดหลุม แต่ถ้าเรา ทำพลาดไปสักหลุมสองหลุมเนี่ย เราก็ต้องทิ้งมันไปเลย ก็เหมือนกับชีวิตอะ เมื่อเราทำเคสที่มันไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องลืมไปเลย เพราะว่าเรายังมีตั้งสิบแปดหลุม ต้องตั้งใจทำให้สำเร็จให้ได้
อืม ขนาดนี้เลย
กอล์ฟมี กีฬากอล์ฟ แค่การตีลูกให้เข้าหลุมอะยังต้องถือไม้หนักตั้งเก้าตั้งเก้าอันสิบอันเลย เพราะว่าแต่ละลูกแต่ละสถานการณ์ใช้เครื่องมือแตกต่างกัน แต่ทำไมมนุษย์เราเนี่ย ทำทุกอย่าง ใช้ใช้เครื่องมือเดียวคือเงินเดือน จ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเทอมค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้าน
อ๋อนี่นี่นี่เขาเขียน
ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ใช้เงินเดือน
โปรช้าง โปรช้างเขียนดีมากโปรช้างบอกว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่บอกไม่ได้ว่าใครจะประสบความสำเร็จ
ถูก
ขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะ เหมือนที่ผมได้รับโอกาสเพราะ
นี่เราก็ อันนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับกาแฟเอสเปรสโซ่เย็น เราก็ได้แล้ว
แก้วแก้ว
ไปแล้ว
We're breaking, we're breaking, we're breaking free. We're breaking, we're breaking, oh, we're breaking free. So all this time I saw you coming from the dark.
ไปกัน เราจะไปเจอ เชฟที่ ปาฏิหาริย์ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาส ยอดธุรกิจของเราก็ เติบโตไปในระดับหนึ่งแล้ว สิ้นเดือนนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องช่วย น้องอีกสองคน ให้เบรก ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราก็ยังคง มีความเชื่ออยู่นะครับว่า มันจะเป็นไปได้เสมอ เพราะเรามีความเชื่อ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ ใช่ไหมครับ โอ้นี่หลับไปแล้วครับเบสคิวตี้เกิร์หลับไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย เราไปไหนกันครับเนี่ยวันนี้ นี่เรามาที่ตลาด รถไฟนะครับ ส่วน อันนี้คือสถานีรถไฟอยุธยา เราจะมากินข้าวกัน
พาไปกินข้าวตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
เอาหน้าเทสโก้
ต้มยำหมูมะนาว
มามี
สั่งอะไรครับวันนี้ เรามาสั่ง
เออกินหน้าเด็กเลย
นั่นไงขยะ เอา
ข้าวหมูย่างเลยปะ
สั่งอะไรครับคุณอ้อ
คุณเพชรสั่งอะไรคะ
ไปสั่งข้าวหมูย่าง
ข้าวหมูย่างเหรอคะสั่งยัง
มาแล้ว
สั่งข้าวหมูย่างไปแล้วใช่ไหม
นี่คือ
เอา
เส้นเล็กเนื้อนะครับ น้ำตก น่ากินมาก นี่เราก็จะมาลองชิมดูนะครับว่า
อ้าวไม่ใช่พ็อกเก็ตลงมาเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี้จะอร่อยแค่ไหน เส้นจะนุ่มแค่ไหน
เฮ้ยนี่คืออะไรวะ พอแล้วนะ อ่ะไม่เหมือนกันเหรอ อ้าวคิดกับ
อร่อยมาก อร่อยมาก ดูเขาเรียก
ปลาปลา เอามาส่องทำไมอ่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
ส่องหน้า
ต้องกินให้อร่อย นี่มันการรีวิว
เป็นอี นิดเดียว
อร่อยไหมครับคุณ
อร่อย
อะไรอร่อยครับ
อันนี้รู้เลยค่ะ
นี่ครับนี่คืออะไร
นี่คือข้าวหมูย่าง
ข้าวหมู
นี่คือเกาเหลา
นี่ก็คือข้าวหมู อันนี้ก็คือข้าวหมูย่าง อร่อยไหมครับคุณอ้อ อร่อยจนถึงขนาดต้องมากินซ้ำไหม
มันข้าวหมูย่างหรือข้าวหมูแดงเนี่ย
ข้าวหมูย่าง
มันดูเหมือนข้าวหมูแดงมาก
ก็มันหมูย่างก็คือหมูแดงนั่นแหละ
ไม่เหมือนกันหมูย่างหมูย่างหมูแดงก็หมูแดง
ก็หมูแดงใส่น้ำแดง หมูย่างใส่น้ำแดง
ไป ไป
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดลำเมอ